ไม่รู้ทุกคนได้เห็นข่าวนี้หรือยังนะคะเกี่ยวกับ Singaporean คนหนึ่งนะคะวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ คือน้องเนี่ยได้โพสต์ไปว่าแบบ my first luxury bag นะคะปุ๊บเนี่ยก็มีชาวเน็ตมากมายนะคะ มาคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยนี่มันหรูแล้วหรอ นี่มันหรูสำหรับเธอหรออะไรอย่างเงี้ย น้องก็ได้ตอบกลับแบบนี้นะคะ บอกว่าครอบครัวของฉันเนี่ยไม่ได้มีเงินมากมาย เราไม่สามารถซื้ออะไรได้ตามใจ ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านร้าน พ่อแม่จะบอกว่าเอาไว้ครั้งหน้านะ แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยกระเป๋าใบละ แปดสิบ เหรียญนะคะ ถ้าตีเงินไทยแบบว่าคร่าวๆประมาณสัก สามสิบ ละกันก็อยู่ราวๆประมาณ สองพันสี่ร้อย นะคะ ก็คือไม่ถึง maximum คือ สองพันสี่ร้อย นะ แต่ว่า rate เหรียญตอนนี้มันอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ อาจจะไม่ได้หรูหราสำหรับคุณแต่สำหรับฉันและครอบครัวมันคือเงินจำนวนมาก และฉันดีใจมากที่พ่อฉันซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ พ่อทำงานหนักมากเพื่อหาเงิน และในเวลาต่อมานะคะ Official ของแบรนด์นะคะ ก็ได้เห็นคลิปนี้ค่ะ ได้คอมเมนต์ขอบคุณน้องนะคะ แล้วทาง พี อาร์ ของแบรนด์ค่ะ ก็ได้แบบว่าติดต่อมาขอรับประทานอาหารร่วมกันกับน้องแล้วก็พ่อของน้องค่ะ ไม่พอนะคะ ได้พบผู้ก่อตั้งแบรนด์ค่ะ แล้วก็เนี่ยพาไปดูสำนักงานใหญ่ด้วยเลิศไหมล่ะ เออ ยังไงเราจะบอกว่ามันหรูหรือไม่หรูเนี่ย คือมันต้องมีคู่เทียบค่ะ เช่น ถ้า Charles and Keith ไปเทียบกับถุงผ้าไม่มีแบรนด์ Charles and Keith ก็คือ luxury นะ แต่ถ้า Charles and Keith ไปเทียบกับ Chanel อ่ะ มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือมันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่มิติของทุกคนเลยค่ะ มุกอะได้เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมันติดใจอยู่เหมือนกันนะคือโลกเดี๋ยวนี้มันโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆเนาะ คือเหมือนแบบคนเขาก็แบบจะ appreciate ในตัวเองเนี่ย เฮ้ยเขาได้ของที่แบบเขาอยากได้มานานแล้วพ่อเขาก็แบบตั้งใจซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็เหมือนมาแบบเหมือนมา shot feel อะมาแบบ เอ้ยหรูแล้วเหรออะไรเงี้ย เลยทำให้เห็นว่าสังคมสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่ทัศนคติเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะหล่อหลอมทำให้แต่ละคนมีกรอบความคิดที่ต่างกันนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปมุกเป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ